ความก้าวหน้าการประชุมคณะกรรมการต่างๆ ในเดือนพฤศจิกายน 2566 มีเรื่องสำคัญดังนี้ ด้านการวิจัย จากการหารือร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย และหน่วยงานให้ทุนงานวิจัย เพื่อขับเคลื่อนกลไกการสนับสนุน และการดำเนินการวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาบนพื้นที่สูง ปัจจุบัน สวพส ได้รับทุนวิจัยดำเนินงาน ด้านการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ RU Research Utilization จากสวก ปีงบประมาณ 2566 ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ โดยองค์ความรู้เทคโนโลยีจากงานวิจัยบนพื้นที่สูงจำนวน 4.8 ล้านบาท และในปีงบประมาณ 2567 ขอรับทุนวิจัยจากสวก จำนวน 2 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ โดยองค์ความรู้เทคโนโลยีจากงานวิจัยบนพื้นที่สูง งบประมาณ 4.6 ล้านบาท และ 2. โครงการขยายผลใช้ฟีโรโมน ดึงดูดด้วงหมัดผักแถบลาย ในพื้นที่ปลูกผักปลอดภัย ร่วมกับเกษตรกรเขตพื้นที่สูง งบประมาณ 4 ล้านบาท โดยเป็นการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย ด้านการพัฒนา รับทราบผลการพัฒนาแหล่งน้ำร่วมกับชุมชน และหน่วยงานร่วมบูรณาการ ในพื้นที่โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีหน่วยงานด้านโครงสร้างพื้นฐาน ได้แก่ กรมชลประทาน กรมพัฒนาที่ดิน กรมทรัพยากรน้ำ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ให้การสนับสนุนจำนวน 106 โครงการใน 26 พื้นที่ งบประมาณรวม 95.01 ล้านบาท และสวพส ดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็ก เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยได้รับงบประมาณจากเงินสะสมจำนวน 6.0 ล้านบาท สามารถพัฒนาแหล่งน้ำได้ 175 แห่งใน 62 ชุมชน ผู้ได้รับประโยชน์ 6,886 ราย พื้นที่ 608 แปลง 12,241.47 ไร่ และในปี 2567 มีแผนที่จะดำเนินการเพิ่มเติม 132 แห่งใน 73 ชุมชน งบประมาณ 6.25 ล้านบาท งานอุทยานหลวงราชพฤกษ์ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้ดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ตามกรอบการดำเนินงานสำคัญ 4 ด้าน โดยเร่งดำเนินการจัดทำข้อมูลคาร์บอนฟุตพรินท์องค์กร ให้แล้วเสร็จภายในเดือนมกราคม 2567 และจะดำเนินการตรวจวัดประเมิน CFO ในเดือนกุมภาพันธ์ งานเทศกาลชมสวนจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2567 ภายใต้แนวคิด แอลสุขใจ I wanna be เป็นคนที่ดีกว่าเดิม คนที่รักสิ่งแวดล้อม มีทัศนคติที่ดีกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกันลดโลกร้อน โดยมีผึ้งหรือบี นักผสมเกสร เป็นแมสคอตที่จะนำทางนักท่องเที่ยวชมสวนดอกไม้ การบริหารงานบุคคล สวพส อยู่ระหว่างการสรรหาและคัดเลือกเจ้าหน้าที่เพื่อดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ทบทวนองค์ความรู้และทักษะที่จำเป็นในการขับเคลื่อนงาน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคล IDP ประจำปีงบประมาณ 2567 ทั้งองค์ความรู้หลัก องค์ความรู้รายกลยุทธ์ และการพัฒนาความรู้และทักษะด้านดิจิทัล ที่เหมาะสมต่อการปฏิบัติงาน และอยู่ระหว่างการปรับปรุงระเบียบ ข้อบังคับที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลให้เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง